ศัพท์ทางการบริหารนะมีอยู่สองคำก็คือการบริหารและการจัดการนะฮะ การบริหาร ในภาษาอังกฤษเรียก administration นะฮะ มีความแตกต่างระหว่าง จัดการภาษาอังกฤษเรียก management นะฮะ management มีความแตกต่างระหว่างสองคำนี้ บางทีเรียกรวมกันว่าการบริหารจัดการนะ คำว่า administration เนี่ย ปกติจะใช้ ในการบริหารระระดับสูง โดยเน้นการกำหนดนโยบายที่สำคัญ และการกำหนดแผน ของผู้บริหารระดับสูง นิยมใช้ในการบริหารงานภาคภาครัฐนะฮะในหน่วยราชการ และคำว่า administration เนี่ยจะหมายถึงผู้บริหารที่ทำ administrator นะจะหมายถึงผู้บริหารที่ เอ่อทำงานในองค์กรของรัฐ หรือในองค์กรที่มุ่งหวัง ประสิทธิภาพสูงเพื่อทางทางราชการนะนะ administrator นะ ในในการวิจัยเราก็ เราเรียกผอเราเราก็เรียกใช้คำว่า administrator เหมือนกันนะผอโรงเรียนเนี่ยนะ school administrator นะ ต่อไปมาดูคำว่า management นะ management state ตัว M A นะ management การจัดการเนี่ยจะเน้นการ เอ่อเน้นไปทางธุรกิจนะฮะ business administration เอ่อ management นะฮะคำว่า ผู้จัดการก็ใช้คำว่า manager จะหมายถึงบุคคลในองค์กร ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับทางธุรกิจองค์กรธุรกิจ สรุปคือ บริหาร administration เนี่ย ทางราชการ management เป็นทางธุรกิจ แต่ปัจจุบันเนี้ยอาจจะเรียกรวมๆกันละเรียกผสมกัน บางทีอาจจะ ทางการบริหารการศึกษาบางทีบางที่ก็เริ่มใช้ management แล้วนะฮะ educational management เนาะ มาดูคำว่าประสิทธิภาพนะ efficiency นะฮะ ก็คือสูตรการคำนวณประสิทธิภาพเนี่ยก็คือ output ผลผลิตเนี่ยออกมาเยอะออกมา ออกมามากกว่า input คือใส่ ปัจจัยนำเข้าเข้าไปน้อยแต่ได้ผลผลิต มากนะฮะ อันนี้ก็เรียกว่ามีประสิทธิภาพ รวมถึงเวลาด้วยนะฮะ นอกจาก input ที่เป็นทรัพยากรแล้วก็รวมถึงเวลาด้วยเวลาน้อยแล้วผลงานออกมาเร็วอย่างเงี้ยก็มีประสิทธิภาพ คำว่าประสิทธิภาพเนี่ยหมายถึงทำงานที่ต้องการให้รับรับประโยชน์สูงสุดหรือได้ตามสูตรเนี่ยนะฮะ มีคำหนึ่งคำว่าประสิทธิผล effectiveness นะฮะหมายถึงการทำงานให้สำเร็จลุล่วงดังที่คาดหวังไว้ สำเร็จลุล่วงตามที่คาดหวังไว้นะก็ ประสิทธิผล แต่ถ้ามีได้รับประโยชน์สูงสุดเนี่ยหรือได้ผลกำไรสูงสุดเนี่ยเขาเรียกประสิทธิภาพนะฮะ ต่อไประดับของผู้บริหารนะฮะ ผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยก็แบ่งแบ่งเป็นระดับสูงระดับกลาง แล้วก็ระดับต้นเนาะสามระดับ ระดับสูงเนี่ย ก็คือ top administrator เนี่ยนะเขาเรียก ก็มีรัฐมนตรีนะแล้วก็มาปลัดกระทรวงแล้วก็เลขาธิการนะฮะ ระดับกลางนี่ก็ผอเขตนะฮะ ตกลงว่าผู้บริหารการศึกษาของเราเนี่ย เอ่อคือผอเขตนะผู้ผู้บริหารการศึกษานะสำหรับผู้บริหารสถานศึกษาของเราก็คือ เอ่อ ระดับ ระดับต้นนะผอเนี่ยของเราระดับต้น ระดับกลางนี้จะเป็น เอ่อผอเขตแล้วก็ ผู้อำนวยการสำนักคณะกรรมการการศึกษาเอกชนนะ ก็ถือว่าเป็น ระดับกลาง ถ้าระดับต้นก็คือผอโรงเรียนรองผอโรงเรียนแล้วก็หัวหน้ากลุ่มสาระนะเนี่ยในตามแหล่งอ้างอิงนี้นะ บางทีหัวหน้ากลุ่มสาระเขาก็โต้แย้งกันว่าเป็นผู้บริหารหรือยังนะในความหมายของทางราชการ สูตรอันนี้เป็น แนวคิดของวิลเลียมเนี่ยเขาแบ่งผู้บริหารออกเป็นสี่ระดับก็คือ ระดับสูงนะฮะ Top Administrator นะแล้วก็ Middle ระดับกลางแล้วก็ First Line แล้วก็ Team Leader นะนอกจากระดับต้นแล้วยังเป็นหัวหน้าทีมอีกก็เป็นสี่ระดับเลยนะของ เอ่อวิลเลียมสองศูนย์ศูนย์หกนะฮะ แนวคิดเกี่ยวกับความสามารถของผู้บริหารแต่ละระดับนะ ก็มีระดับ ต้นระดับกลางระดับสูงนะฮะก็เก่งงานเก่งคนเก่งคิดนะ ก็คือผู้บริหารระดับต้นเนี่ย ต้อง เก่งงานคือเก่งเรื่องงานนะงานในหน้าที่งานที่เป็นทางเทคนิคต่างๆเนี่ยนะฮะ หรือเป็นลักษณะเขาเรียกว่า technical skill นะ ก็คือเป็นทักษะ ทางด้าน เทคนิคเกี่ยวกับงานของตัวเองสายงานของตัวเอง สำหรับระดับกลางนี่เริ่มมี พื้นที่ของเก่งคนขึ้นมาแล้วนะเก่งคนก็คือประสานงาน สื่อสารติดต่อประสานงาน รู้จักคนใช้คนได้ มีคำพูดที่ว่าอ่านคนได้ใช้คนเป็นนะ คำพูดหรูมากเลยสำหรับน่าจะเป็นสำหรับผู้บริหารระดับกลางเนี่ยพอดูพื้นที่ของคำของการเก่งคนของพื้นที่เขาเขา เยอะที่สุดนะฮะ แล้วก็ยังเหลือเขาก็โตมาแล้วจากเก่งงานนะยังพื้นที่ในการเก่งงานของเขาก็ยังอยู่แต่ว่า เปลี่ยน เปลี่ยนมาพัฒนาทักษะ เก่งคนมากขึ้นนะฮะใช้คน อ่านคนได้ใช้คนเป็นนะ <laughs> ก็คือนอกจากนั้นก็คือการสื่อสารการประชาสัมพันธ์นะฮะ การเกี่ยวกับคนเนี่ยการ เอ่อทำความเข้าใจประชา ทำการประสานงานหรืออะไรต่างๆนะฮะ ต่อไปอีกระดับหนึ่งคือระดับสูงก็คือเก่งคิด นะ ไอการเก่งคนกับเก่งงานยังยังอยู่นะแต่เก่งงานพื้นที่มันลดลงนิด แต่เก่งเก่งคนกับเก่งคิดเนี่ยพื้นที่มันมันใหญ่มากขึ้นนะต้องมีทักษะทั้งเก่งคนเก่งคิดเลย คือต้องคิดแผนงานโครงการ กลยุทธ์ มีวิสัยทัศน์นะแล้วก็ มี เอ่อ การยังไงการลักษณะการคิดเนี่ยคิดงานเนี่ย มันจะเกิดจากอะไรได้บ้างนะจากจากหนึ่งจากประสบการณ์นะเพราะผู้บริหารตามถ้าเป็นระบบราชการเนี่ยต้องมาจากระดับต้นก่อน แล้วก็มากลางมาสูง แต่ถ้าเอ่อเรียนหนังสือก็จะเก่งคิดจากหลักการแนวคิดทฤษฎีนะตามตำรา ซึ่งหลักการทำการบริหารในปัจจุบันเนี่ยมีเยอะมาก สามารถนำ อบศึกษาอบรมบ่อยๆ ก็จะนำความคิดไป หลักการแนวคิดทฤษฎีใหม่ๆ มาใช้ในการ การคิดแผนนโยบายและแผน แล้วก็กลยุทธ์นะในการทำงานฮะ ถ้าเป็นผู้บริหารของ เอกชนเนี่ยเขาเจ้าของกิจการเจ้าของทุนเขาเป็นเป็นผู้บริหารระดับสูง เจ้าของกิจการเป็นผู้บริหารระดับสูงเลยนะเขาก็เก่งคิดเลยนะตั้งแต่เริ่มต้นเลย